สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวคณะทัวร์ทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะดิฉันแล้วก็เพื่อนๆนะคะอยู่ที่แคนทีนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9 นาฬิกานะคะ คือเรานะคะจะเดินทางไปที่ศาลเจ้านาจาค่ะ ที่ตรงตำบลอ่างศิลานะคะศาลเจ้านี้คือจะเป็นวิหารที่สถิตนะคะ จะเป็นของคนจีนนะคะ ซึ่งจะถูกก่อตั้งนะคะ โดยที่ผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะก็คือบริจาคเงินนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นจำนวนที่สูงมากเหมือนกันค่ะงั้นเดี๋ยวเราตามไปดูนะคะ ว่าจะไปกันยังไงแล้วก็ไปถึงที่นั่นเราจะทำอะไรบ้างค่ะ
ค่ะศาลเจ้าที่นี่นะคะก็จะตั้งตามหลักฮวงจุ้ยนะคะที่นี้ก็คือข้างหน้านะคะจะมองไปเห็นทะเลที่ข้างหลังก็จะเป็นภูเขานะคะแล้วก็ตรงทางมาของศาลเจ้าที่นี่นะคะก็จะเป็นเนินนะคะซึ่งตามคนจีนนะเขาบอกว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีนะคะเมื่อถามเข้ามาก็จะเห็นเป็นที่ไหว้ศาลต่างๆมากมายเลยนะคะ
ไม่มีของขวัญ
ใช่
ที่แสนแพง
นี่ค่ะ ตรงนี้
ดอกไม้ช่อเดียวก็ชื่นใจ
แล้วก็ตรงนู้นเป็นที่เหมือนกับว่าไปไหว้แก้ปีชงหรือว่าอะไร
คำพูดเล็กน้อย แค่เธอบอกว่ารัก แค่นี้ ก็ดีพอ ในวันครบรอบของเรา มีแค่เธอ อยู่ด้วยกันมันก็สุขล้นใจ วันที่เธอมา
ค่ะตอนนี้เราก็ได้มายืนที่หน้าวิหารนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาดูประวัติก่อนของที่นี่นะคะ ก็คือที่นี่ค่ะถูกก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปี 2534 นะคะ เดิมทีเป็นวิหารเล็กๆ ไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วต่อมาปี 2539 นะคะ ได้ถูกก่อตั้งขึ้นอีกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ก็จะทำนะคะใหญ่ขึ้นต่อมานะคะ ก็คือเริ่มก่อตั้งปี 2539 นะคะ แล้วก็ใช้เวลาก่อสร้างหมด 4 ปีค่ะ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์เป็นแบบนี้นะคะ โดยวันที่เปิดนะคะที่เป็นทางการก็คือได้คณะท่านหม่อมราชวงศ์อดุลกิติศรียากรนะคะ มาทำการเปิดที่นี่นะคะ แล้วก็ได้ใช้ชื่อศาลเจ้าใช้ชื่อวิหารสถิตเฉลิมพระเกียรติค่ะนะคะ ก็ได้ก่อตั้งขึ้นใช้เวลาทั้งหมด 4 ปี ใช้งบทั้งหมด 300 ล้านบาทค่ะ โดยมีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ 5 ไร่ค่ะ แล้วก็อีก 9 ไร่โดยบริเวณรอบของพระวิหารค่ะ
ค่ะจะเห็นได้ว่าในตัวเมืองชลนะคะ จะมีคนจีนหรือว่าคนไทยหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยมาเที่ยวกันเยอะ แล้วก็แถวๆนี้นะคะ ก็จะมีศาลเจ้านะคะ ที่มากคือเหมือนมีศาลเจ้าเยอะอะค่ะแถวนี้ แต่ว่าที่ได้รับความนิยมเนี่ยก็จะเป็นที่นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าคนต่างชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นคนจีนหรือว่าคนฝรั่งหรือว่าเป็นคนอินโดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมาเที่ยวที่นี่หรือว่ามากราบไหว้บูชาเนี่ยเยอะแยะนะคะ ดูจาก ศาลแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีมังกรเยอะ ค่ะที่มีมังกรเยอะเนี่ยเขาบอกว่าคนจีนเนี่ยถือว่ามังกรเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นความหมายของความว่า อุดมสมบูรณ์ ถ้าเกิดมีมังกรเยอะเนี่ยก็จะเหมือนว่าเรามีความอุดมสมบูรณ์อะไรเนี่ยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทั้งศาลเนี้ยค่ะจะมีมังกรทั้งหมด 2,840 ตัว เขาบอกว่าศาลเจ้าเนี้ยที่ดังเนี่ยเพราะว่าเขาเหมือนให้พรแล้วก็ให้ด้าน ความประสบความสำเร็จ หรือว่าให้มาขออะไรเนี่ยก็ให้มาขออย่างเดียวไม่ต้องบน เพราะว่าที่เนี่ยเขาถือว่า เขาเนี่ยเป็นผู้ให้อย่างเดียวไม่ใช่ผู้รับ ฉะนั้นตอนที่ขอเนี่ยก็ไม่ต้องบนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้กำลังสิ่งที่ฮอตฮิตอยู่ตำบลเสิร์ฟคือการแก้ปีชงค่ะ เราจะมาทำพิธีการแก้ปีชงนะคะ โดยพลอยจะเป็นคนแก้ปีชงค่ะขั้นแรกนะคะ นี่เขาก็จะมีใบสีชมพูค่ะ ให้เขียนชื่อนามสกุลของคนที่เราจะแก้นะคะ แล้วก็ปีเกิดทุกอย่างค่ะ ที่เกี่ยวกับตัวเรา น้องพลอยจะเป็นพรีเซนเตอร์ในการแก้ปีชงค่ะ ค่ะ ต่อไปเมื่อเราเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปนะคะ เพื่อไปทำพิธีกับ ค่ะ ไม่พูดดังๆ ตามมาตามมา
น้ำท่วมหน่อยครับลงไปครับซ้ายมือเลยครับน้ำท่วมหน่อยไปขอครับอ่ะเชิญครับยกกระดาษขึ้นมาครับตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ขอพรแล้วก็ปักจุด
ขอน้ำมันนะฮะหยิบไปเลยครับที่มาได้เลยครับ
อาจจะไม่รู้ เหมือนใคร
ท่านที่มาใหม่นะครับให้รอตอนนี้ก่อน ไม่ได้รอก่อนรอก่อนนะครับ
รอ
รอแป๊บเดียวฮะรอก่อน
โอเค
ยกถังขึ้นมารอก่อน
อันนี้เดี๋ยวเรากำลังรอ
น้องแว่นมางี้ก่อน
นะคะกำลังรอ
มางี้รอก่อน
กำลังรอคิวต่อไปทำพิธี
ท่านนี้เสร็จแล้วนะครับไปจุดธูปนะครับแล้วไปจุดเทียนนะแล้วก็อ่านรายชื่อของท่านนะครับอ่านเสร็จแล้วให้ถือรายชื่อกลับมาหาผมเติมน้ำมันให้ครบ5ดวง แล้วถือรายชื่อกลับมาหาผมที่โต๊ะนี้อีกครั้งนะครับอ่านให้จบตรงหน้านี้นะครับท่านที่ทำแทนนะครับท่านก็อ่านให้ครบทุกรายชื่อเลยนะครับ นะฮะ
ปัดไปเลยครับกด2 ครั้งนะครับ เดี๋ยวนี้รอก่อนสักครู่นะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ
ท่านที่มาใหม่นะครับ
เลข12 ครั้งนะครับไม่ต้องปัดเปลี่ยนไปหน้านะครับเมื่อปัดเสร็จครับบูชาลงไปครับที่เตาเผาครับสำหรับท่านใดที่ครับมีความประสงค์อยากได้ซองอาปอแบบนี้ครับแลกได้ที่ด้านหน้าครับซอง
อ่านรายชื่อเลยนะอันนี้สองคนนี้ยกถวายเลยครับ ยกถวายเลยครับยกขึ้น
บริจาคลงศพครับ 40 บาทครับ
ยกขึ้นถวายเลยเอาชื่อใส่ถาดไว้
ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขครับนะครับ
ยกขึ้นครับ
อันนี้แลกที่ด้านหน้าเลยครับซองละ40 บาทครับ แลกถวายเลยครับเดินไปเลยครับ
เอาวางถาดลง แล้วหยิบรายชื่อน้ำมันธูปเทียนขึ้นมาเลยครับ
เนี่ยเคลียร์ถาดฝั่งนู้นไม่ต้องเคลียร์ ถาดไหนครับ5 ชุด เดี๋ยวให้
หยิบคนออกนะหยิบให้หมดเลย
จบแล้วครับ
รายชื่อธูปเทียนแล้วก็มาจุดธูปจุดเทียนตั้งไว้ที่แท่นเทียนแล้วก็มาอ่านรายชื่อด้านหน้านี่นะครับอ่านรายชื่อเสร็จแล้วเติมน้ำมันตะเกียงเติมน้ำมันตะเกียงเสร็จแล้วให้ถือรายชื่อกลับมาหาผมนะครับ
เอาหมดแล้วครับหมดแล้วครับ
เอาพี่
เราก็จะเดินไปที่ต่อไป เดินไปไหนอะ
ก็ต่อไปนะคะ จุดจำหน่าย
โอเค
ชุดไหว้สะเดาะเคราะห์นะคะ ก็คือจะชุดละ200 บาทค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็พอเราได้ชุดไหว้สะเดาะเคราะห์แล้วนะคะ เราก็จะนำใบสีแดงนะคะใส่ค่ะ ก็คือ ใบนี้นะคะ ใบนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราก็จะเขียนตรงนี้กับตรงนี้ค่ะ
ชุดละเท่าไหร่อ่ะ
12 ครั้งครับตั้งแต่ตี 3 ถึงบ่าย 3ครับเชิญครับ เชิญเลยครับเชิญครับสำหรับท่านใดที่ท่านที่มีเครื่องประดับแบบนี้ครับเป็นแบบนี้ครับ
ที่น้องครับถือถาดเข้ามาเลยนะครับ อาจารย์เดินเข้ามาเลยนะจ๊ะเดินมาด้านนี้เลยนะจ๊ะที่ถือถาดนะครับเดินเข้ามาเลยนะครับ
สามารถเดินไปเลยนะครับ หรือว่าเอาไปเปิดนี้แลกได้นะครับข้างหน้าครับ
เดินเข้ามาเลยนะครับ
เป็นเงินทองแบบนี้
เดินเข้ามาเลยครับ
สำหรับส้มนะครับ
ที่เดินมาตรงนี้ก็ได้ครับถาดวางแล้ว
แล้วก็ลง
มาตรงนั้นไม่ต้องมาแล้วนะครับท่านที่วางแล้วไม่ต้องมาแล้วครับ
เก็บไปเยอะเลย
ท่านใดที่อ่านเสร็จแล้วกรุณาเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ เติมน้ำมันตะเกียงให้ครบ5ดวงนะครับแล้วท่าน ให้นำรายชื่อของท่านมาด้านนี้นะครับ อะไรที่อยู่ในถาดนะครับให้วางไว้ในถาดก่อนนะครับ มาโต๊ะด้านนี้นะครับ
ล้างให้ใจเบาๆนะครับท่านเดินไปดูที่เป็นสิริมงคลให้กับในตัวท่านครับ
ยกเข้าไปเลยครับท่านอะไรเข้าไปเลยไม่ต้องเอาไว้หรอก
ท่านสื่อสารเสร็จครับไม่ใช่ เจ้าได้เลยครับเมื่อขอพรเสร็จครับให้ท่านต่อลักษณะแบบนี้ครับปัดตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าครับ 12 ครั้งครับปัดทิ้งออกไปครับทิ้งไปเลยครับด้านหน้าสุดเลยครับ
เชิญครับเชิญได้เลยครับเชิญนะที่แนะนำเลยครับชื่อท่านเองครับเอารายชื่อมาได้เลยครับ
พนม12 ครั้งครับ ระวังครับ ตั้งจิตฐานและขอพรครับ
ไม่เป็นไรครับถาดไหนก็ได้ครับเหมือนกันหมดเลยครับเราเก็บมารวมกันแล้วครับไม่จำเป็นต้องเป็นถาดเดิมนะครับเพียงแต่รายชื่อเท่านั้นให้อยู่ในมือของเราเท่านั้นถาดไหนก็ได้นะครับ
อธิษฐานเทพเจ้าผู้ชมช่วยกำจัดปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลในชีวิตของท่านปีนี้ครับทุกท่านที่เกิดปีชงครับ
นะครับ
ให้ร้ายกลายเป็นดีให้หนักกลายเป็นเบาครับให้เจอแต่สิ่งดีๆให้เจอแต่สิ่งที่เป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านนะครับเมื่อตั้งจิตอธิษฐานเสร็จครับให้ท่านขอพรต่อองค์เทพเจ้าได้เลยครับเมื่อขอพรเสร็จครับให้จับกระดาษมือขวาลักษณะแบบนี้ครับจับแบบนี้ครับปัดตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าครับปัดออกไปครับเมื่อปัดนี้ครบ2
วางเลยครับวาง เลยครับ
ครั้งนะครับปัดทิ้งออกไปครับสิ่งที่ไม่ดีปัดทิ้งไปครับด้านหน้าคือประตูทิ้งไปเลยครับเมื่อปัดเสร็จครับนำเส้นกระดาษครับเดินตรงไปซ้ายมือครับนำไปเผาที่จุดทีตรงนี้นะครับยกกระดาษขึ้นมาครับยกกระดาษขึ้นมาพนมมือตั้งจิตอธิษฐานและขอพรครับตั้งใจ ทำนะครับทำเพื่อตัวของท่านเองครับขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเชิญครับโชคดีนะครับขอบคุณครับ
เข้ามาได้เลยนะครับ ต้องการแค่นี้ก็ขออธิษฐานได้เลยครับสุขภาพแข็งแรงและสิ่งใดขอสมปรารถนาทุกประการนะครับ
แค่นี้ ก็ดีพอ ในวันครบรอบของเรา มีแค่เธอ มันก็สุขล้นใจ วันที่ ธรรมดา แต่แสนพิเศษมากมาย สบสายตา ดื่มให้กับวันนี้ แค่นี้ ก็ดีพอ ในวันครบรอบของเรา มีแค่เธอ
ผมสำหรับสถานที่ตรงนี้นะครับก็คือตัวศาลเจ้านาจาจริงๆเลยนะครับคือว่าเราจะเห็นว่าเข้ามาแล้วจะมีสถานที่ต่างๆมากมายส่วนสถานที่ตรงนี้เนี่ยคือสถานที่ที่เป็นตัวหลักของสถานที่นี่เลยจะเห็นได้ว่าหากทางเข้ามาเนี่ยสถานที่ตรงนี้จะเป็นสถานที่แรกที่เราเห็นคือใหญ่มากแล้วข้างภายในนี้นะครับจะมีเทพเจ้าต่างๆมากมายแต่ เราไม่สามารถเข้าไปบันทึกภาพได้เพราะว่าเขาห้าม ภาพและบันทึกวิดีโอ แล้วเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆภายในนี้นะครับ
จากที่เรานะคะได้ไปเที่ยวกันมา2ที่ค่ะก็คือที่แรกเกาะล้านพัทยาค่ะ แล้วก็ที่2ศาลเจ้าหนาจาอ่างศิลาค่ะ ก็เลยอยากนะคะจะเชิญชวนนะคะ เพื่อนๆค่ะในคลาสนะคะ หรือว่าใครที่ดูคลิปวิดีโอชุดนี้นะคะ มาท่องเที่ยวนะคะ ในจังหวัดชลบุรีนอกจาก2ที่นี้ค่ะ ก็ยังมีที่อื่นนะคะ ในพัทยาแล้วก็ในจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็เป็นที่เที่ยวที่น่าสนใจมากๆค่ะ อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ให้มาท่องเที่ยวที่ชลบุรีค่ะ